สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ในโลกโซเชียลมีเดียมีการแชร์เรื่องการห้ามนำน้ำประปามาหุงข้าววนเวียนมาตลอดทุกปีค่ะ โดยระบุว่าหากคลอรีนในน้ำประปาเจอกับสารอินทรีย์ที่มีอยู่ในธรรมชาติ แล้วจะกลายเป็นสารไตรฮาโลมีเทนหรือสารก่อมะเร็งนั่นเองค่ะ จึงมีบางคนไม่กล้าใช้น้ำประปาหุงข้าวเพราะกลัวเป็นโรคมะเร็ง บางคนกลัวถึงขนาดไปซื้อน้ำมาหุงข้าวโดยเฉพาะเลยก็มีค่ะ การประปานครหลวงหรือกปน.ได้แจ้งว่าคลอรีนเป็นหนึ่งในมาตรฐานการรักษาคุณภาพน้ำที่โรงงานผลิตน้ำประปาทั่วโลกนิยมใช้ เพื่อป้องกันเชื้อโรคทั้งในระบบผลิตและสูบจ่ายค่ะ ทำให้น้ำประปามีความสะอาดปราศจากเชื้อโรค ปลอดภัยต่อการบริโภค ซึ่งการประปานครหลวงมีการตรวจสอบและดูแลปริมาณคลอรีนอิสระคงเหลือ ในน้ำประปาที่สูบจ่ายไปยังบ้านของผู้ใช้น้ำให้อยู่ในเกณฑ์แนะนำขององค์การอนามัยโลกค่ะ ซึ่งเป็นปริมาณที่ไม่ส่งผลต่อสุขภาพร่างกายในการบริโภคแต่อย่างใดค่ะสำหรับผู้ที่ไม่ชอบกลิ่นของคลอรีน ก็สามารถรองน้ำประปาใส่ในภาชนะเปิดและทิ้งไว้ประมาณ 30 นาที กลิ่นของคลอรีนจะระเหยหมดไปเองค่ะ และนอกจากนี้สถาบันอาหารกระทรวงอุตสาหกรรมได้ร่วมกับการประปานครหลวงและการประปาส่วนภูมิภาค ในการออกแบบงานทดลองการหุงข้าวด้วยน้ำประปาค่ะ โดยผ่านกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในห้องปฏิบัติการทดสอบ เพื่อตรวจวิเคราะห์สารไตรฮาโลมีเทนในน้ำประปา ในน้ำซาวข้าว ในน้ำหุงข้าว ในข้าวสาร และในข้าวหุงสุก โดยสถาบันอาหารเป็นผู้ดำเนินการทดลองค่ะ ซึ่งปรากฏข้อเท็จจริงทางวิชาการที่กล่าวได้ว่า การใช้น้ำประปาหุงข้าวไม่ทำให้มีปริมาณของสารไตรฮาโลมีเทนรวมเพิ่มสูงขึ้นค่ะ ผู้บริโภคสบายใจได้ค่ะว่าสามารถนำน้ำประปามาหุงข้าวได้ มีความปลอดภัยต่อการบริโภค ไม่เสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งจากสารไตรฮาโลมีเทนอย่างแน่นอนค่ะ และต้องยอมรับว่าในปัจจุบัน โลกโซเชียลมีเดียสามารถเผยแพร่ข่าวสารไปยังประชาชนได้อย่างรวดเร็ว การประปานครหลวงวอนประชาชนโปรดชัวร์ก่อนแชร์ค่ะ และหากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับคุณภาพของน้ำประปา สามารถติดตามได้ผ่านแอปพลิเคชัน MWA on Mobile ค่ะ หรือโทรสอบถามได้ที่ 02-981-7321 ในเวลาราชการค่ะ มาดูบทสรุปของข่าวปลอมของเราในวันนี้ค่ะ เรื่องห้ามนำน้ำประปามาหุงข้าวจะเป็นโรคมะเร็งได้ การประปานครหลวงมีการควบคุมระบบคลอรีนอย่างเหมาะสมค่ะ และตรวจสอบสารไตรฮาโลมีเทนเป็นประจำตามมาตรฐานองค์การอนามัยโลก ซึ่งคลอรีนเป็นสารที่ระเหยง่าย เมื่อต้มแล้วสารชนิดนี้จะลดลงจากเดิมค่ะ สามารถนำน้ำประปามาหุงข้าวหรือต้มได้โดยไม่ก่อให้เกิดสารมะเร็ง ต่อไปนี้เราใช้น้ำประปาหุงข้าวโดยไม่ต้องกังวลใจหรือกลัวว่าจะเป็นโรคมะเร็งแล้วนะคะ ประหยัดปลอดภัยมาใช้น้ำประปาหุงข้าวกันค่ะ ถ้าทุกท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ไปให้คนที่รักดูด้วยนะคะ และช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆมาให้ได้รับชมกันอีกค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรง ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ